สวัสดีครับ วันนี้ร้านสีสงครามโซล่าช็อปนะครับ พามาดู ชุดนอนนาไฮโซนะครับ ชุดนี้นะครับทางร้านเตรียมไปติดตั้งที่บ้าน กุดจอกนะครับตำบลบาใหญ่ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ชุดนี้นะครับลูกค้าอยากได้ใช้เป็นชุดนอนนานะครับ แต่ว่า ใช้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ทางร้านก็ออกแบบให้นะครับ เป็นกล่อง power box นะครับ ใส่ตู้เหล็กนะครับให้ ก็ในกล่องนะครับก็จะมี อินเวอร์เตอร์นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สามพัน วัตต์ แล้วก็ charger นะครับ เอ็ม พี พี ที ของซูเออร์นะครับ แล้วก็มี ตัวนะครับ หัวใจหลักเลยนะครับ ก็เป็น ลิเธียม สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ เป็นชุดนอนนาไฮโซนะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็ทำโปรโมชั่นอยู่นะครับ ชุดนี้พร้อมติดตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ปกติชุดนี้นะครับ ติดตั้งอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ก็ มีให้เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเซตนะครับ ก็มี ปลั๊กปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ สามารถใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสว่านนะครับ นี่นะครับผม หรือ จะเป็นนี่ช่องเป็นพัดลม ดี ซี นะครับ ที่ทางร้านแถมให้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็ เป็นช่องหลอดไฟนะครับ ก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ หลอดไฟก็เป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ นี่นะครับ ก็ มี จอดิจิตอลนะครับ เพื่อโชว์สถานะนะครับ ว่าแบตเตอรี่มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้แบตของเราก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการชาร์จให้เต็มแล้วนะครับ แบตตัวนี้นะครับจะเต็มอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ รอบการทำงานนะครับ ของ cycle นะครับ ของแบต ลิเธียมนะครับ จะอยู่ที่ ประมาณ สองพัน รอบนะครับ ก็จะดึง ดี โอ ดี ได้ดีกว่าแบตตะกั่วกรดนะครับ ใช้จนลืมนะครับรุ่นนี้ แล้วเราก็มีการ ใส่ เป็นตัวต่ำตัดนะครับ โดยใช้เป็น แผงวงจรต่ำตัด แล้วก็ใส่ Solid State Relay นะครับ ให้ เวลา แบตต่ำนะครับ เราก็มันจะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ เพื่อ save นะครับ ไม่ให้ เราใช้นะครับ ดึงแบตลึกจนเกินไปนะครับ จนทำให้แบตเสื่อม นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ ลูกค้าเอาไปนะครับ ติดตั้งเองก็ง่ายนะครับ เพราะว่าร้านเรานะครับทำเป็นแจ็คเสียบให้นะครับ เป็นหัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ เสียบอยู่ข้างบน แล้วก็เอาไปถึงก็เสียบแผงใช้งานได้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับก็ถึงแม่เอาไปไปชุดนอนนาก็เอาไปสามารถแคมปิ้งได้นะครับ ก็ยกไปทั้งกล่องได้เลยนะครับ เป็นกล่อง power box นะครับใช้ไฟได้ไม่เกิน สามพัน วัตต์นะครับสว่านหินเจียนะครับ ได้หมดครับ เครื่องเสียงขนาดเล็กนี่ได้เลยครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ร้านศรีสงครามโซล่าช็อปนะครับชุดนอนนาไฮโซนะครับ ลิเธียมฟอสเฟต สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์นะครับติดต่อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ